สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง สิบแปด เมษายน Channel นะครับช่องที่พาคุณเที่ยวพาคุณไปกินอาหารอร่อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไป จุดชมวิวนะครับสะพานแดงนะครับแถวสมุทรสาครนะครับ จะไปชมปลาโลมากันไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บวิวพระอาทิตย์ตกให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ อ๋อวันนี้เราไปคนเดียวนะครับคันเดียวเลยวันนี้ สายเดี่ยวนะครับลุยเดี่ยว ไปเลยครับผมลุย ก็ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวสะพานแดงครับ โอ้คนเยอะครับ <laughs> เยอะกว่าที่คิดไว้นะครับเดี๋ยว ขอชุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปเดินด้านใน ครับก็ จอดรถเสร็จแล้วครับเดินเข้ามา เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะครับ ก็เป็นศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ สะพานแดงที่นี่นะครับ สวยครับอากาศตอนนี้ ผมมาถึงที่นี่ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็ แดดร่มแล้วครับเดินสบายไม่ร้อนละ มีปลาด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า นี่นะฝูงปลาเต็มเลยนะ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดู ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นแล้วนะครับ นู่นที่เห็นไกลๆนะ เป็นศาลากลางน้ำ เราจะได้เห็นโลมาไหม <laughs> มาวัดดวงครับไม่แน่ใจ ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงทางที่เป็นทางแยกไป ศาลาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เรายังไม่เดินเข้าไปครับเดี๋ยวว่าจะเดินเข้าไปให้สุดเลย การที่ได้ออกมา คือแค่การได้ออกมา ในสถานที่เราอยากมา แค่นี้มันก็ มันก็โอเคแล้วครับ มันก็สนุกละ มีความสุขละ ออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อน ก่อนที่จะไม่ได้ออกมา ก่อนที่จะไม่มีแรงได้ออกมานะครับ ใกล้ๆครับ สถานที่บางสถานที่ อาจจะอยู่ใกล้ จนคุณคิดไม่ถึงก็ได้นะครับ อย่างที่สะพานแดงเนี่ย สมุทรสาครนะครับ ขับรถมาประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ดูครับกับบรรยากาศ ก็เดินออกมาถึง ตรงทางเลี้ยวที่จะเลี้ยวออกไปตรงลานที่มี ของขายละ เดี๋ยวเราเดินออกไปดูกันครับว่ามีอะไรกินบ้าง นี่เป็นข้าวโพดคลุกนะครับ อันนี้ก็เป็น ไข่ปลาหมึก ฝั่งนี้ก็เป็น ส้มตำป๊อปคอร์นน้ำปั่น โอ้ มีน้ำแข็งใสด้วย อันนี้เป็น ไข่ทอดนะครับ หมูปิ้ง ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
หมึกย่างไหมจ้าหมึกย่างจ้า
อ่ะเรียบร้อย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยเราต้องรีบกลับแล้วนะครับ นู่นครับ ฝนมาแล้วครับ ก็ไม่อยากกลับบ้านแบบเปียกฝนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กลับไปแล้วครับ บ๊ายบาย